เพื่อนวันนี้ยายแอดมาทำแออไก่เคอรี่นะเพื่อนๆยังมีไก่ ยายแอดมีไก่แล้วก็ มีมีเครื่องแกงจ้ะถ้าเป็นบ้านเราก็แกงกะหรี่แหละจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆเครื่องปรุงยายแอดมีไก่จ้ะ มีมันฝรั่ง หอมหัวใหญ่จ้ะ เคอรี่จ้ะบางที่บ้านเราก็เรียกแกงกะหรี่นั่นแหละจ้า อันนี้มันเดือดแล้วยายก็ใส่ไอ้พริกลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆเพราะว่าแกงให้ฝรั่ง แกงให้ลูกค้าจ้ะ ยายจะเอาไปกินที่ทำงานจ้ะ ก็เลย กินที่ทำงานจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยยายก็มาใส่ไก่ลงไปแล้วเจอเพื่อนๆทำเยอะจ้ะ คือเขาจะเอาสิบแพ็คอะเพื่อนๆ ทำงานเสร็จก็เลยมาทำอะเพื่อนๆ ก็เหมือนแกงกะหรี่บ้านเราแหละเพื่อนๆ แกงกะหรี่ หลังจากใส่ไก่ลงไปแล้วยายก็จะมาใส่ ใส่มันฝรั่ง ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ ใส่มันฝรั่งลงไป กับข้าวฝรั่งเลยทำง่ายนะ โอเค เนี่ยยายใส่มันฝรั่งลงไปแล้วนะเพื่อนๆเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะนี้ เต็มหม้อเลยนะว่าจะไม่เต็มแล้วนะเพื่อนๆดูดิ เต็มหม้อเลย ใส่มันฝรั่งลงไปแล้วนะคะ นี่ยังไม่ใส่หัวหอมนะคะเพื่อนๆแย่ใส่เกลือนะจ๊ะ ก็แย่ใส่กะทิมันก็จะเป็นมันๆนะเพื่อนๆก็เหมือนแกงกะหรี่นั่นแหละจ้ะ เพื่อนๆจ้ะ มันแกงกะหรี่ มันเดือดแล้วยายแอฟก็มาใส่ไอ้เนี่ยเพื่อนๆหอมเข้าไป เต็มหม้อเลย เต็มหม้อเลย กินเองด้วยล่ะเพื่อนๆ เพราะยายแกชอบด้วยเนี่ย แกงไก่เคอรี่ เคอรี่ไก่ เนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้เพื่อนๆ เต็มหม้อเลย จ้ะง่ายๆเพื่อน ทุกอย่างถ้าเราทำกับข้าวเป็นมันง่ายๆจ้ะ ตอนมาใหม่ๆ ก็ยายก็ไม่อยากพูดเนาะก็มันก็คนเราเนาะเราไม่รู้เราเมื่อก่อน แต่เราอย่าเพิ่งไปดูถูกคนอื่นเนาะว่าทำไมเขาทำเป็นไหมอะไรเป็นแต่บางทีเขาอาจจะทำเป็นกว่าเราเนาะ อืม ยายเป็น แต่ก่อนยายทำกับข้าวจ้ะ ยายทำกับข้าวเป็นแม่บ้านจ้ะ ตอนเช้า ตอนเช้าอาหารจะห้าอย่างข้าวต้ม ตอนกลางวันก็ห้าอย่างแต่ตอนเย็นต้องหกอย่างจ้ะ มีต้มจืดมีน้ำพริก มีทอดสักอย่างหนึ่ง มีแกง มีแกงเผ็ดสักอย่างหนึ่งมีผัดผัก ประมาณเจ็ดอย่างจ้ะเพื่อนๆคิดกับข้าวยากมากเลย เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งก็ไม่ให้ซ้ำกัน โอ้โหกระดาษเต็มห้องนอน แปะไว้แล้วค่อยมาวงจรครบอีก ค่อยมาวงจรครบอีกอีกที่หนึ่งอ่ะเพื่อนๆ จ้ะ ย่ามีข้าวด้วยนะเขาเอาข้าวด้วยนะ ย่าไม่ได้หุงแบบนั่นนะย่าหุงกับหม้อแบบนี้เลย ข้าวจ้ะ ย่าไม่ได้หุงแบบนี้นะเพื่อนๆ ข้าวสิบแพ็คแกงสิบแพ็ค จะเอาไปเลี้ยงเพื่อนมั้ง แต่ไม่รู้เขาทำเริ่มทำเรือดำน้ำอีกหรือเปล่าเพราะว่า เรือดำน้ำอีกลำหนึ่งอ่ะ อุ้ยไม่หลายปีได้ตั้งแต่แยกมาอยู่เพิ่งเสร็จอ่ะสิบปีมั้งเพื่อนๆ เพิ่งออกไปเมื่อวันสองเดือนที่แล้วอ่ะ ห้าหกปีมั้งลำหนึ่งลำหนึ่งใช้คนทำเยอะมากนะเรือดำน้ำอ่ะ ลงทะเล เสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆน่ากินไหม นี่แอดปิดไฟแล้ว นี่แอดมาตักข้าวเนี่ยเขาจะเอาจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าจะเอา เนาะอย่างละสิบแพ็ค ก็ ปกติยายจะทำให้ตากินจะได้ไม่หม้อไม่หม้อใหญ่อย่างนี้นะเพื่อนๆอันนี้ยายทำให้เขา chicken curry ก็คือบ้านเราก็คือแกงกะหรี่น่ะแหละเพื่อนๆคล้ายๆกันแกงอินเดียจ้ะ เนี่ย แกงอินเดียจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหม เนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆยายตักแกจานให้ดู น่ากินไหม ประมาณนี้จ้ะ curry chicken จ้ะ ใส่หอมใหญ่ใส่มันฝรั่งจ้ะ ใส่มันฝรั่ง ให้มาแพ็คใส่กล่องให้เขาด้วยเพื่อนๆ แพ็คใส่กล่องแบบแพ็คๆจะให้เขามาเอาปกติแอดไม่ทำหรอกจ้ะ แต่ เป็นไม่เป็นลูกค้าแอดจะไม่ทำเพราะแอดย่าทำงานเหนื่อยแล้ว ก็จะมาทำเองมันก็ มันเหนื่อยอ่ะเพื่อนๆมันมันเหนื่อย เราต้องการพักผ่อน ทำแต่ให้พ่อใหญ่กินก็พอแรงแล้วไงเพื่อน พ่อใหญ่แกก็ไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะก็ ไม่อยากจะทำอ่ะเพื่อนๆก็ไม่อยากจะทำ แต่เป็นลูกค้า ลูกค้านวดนะเพื่อนๆไม่ใช่ลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าข้าวแกงนะ เพราะยายก็ไม่เอามา <laughs> มันเหนื่อยเพื่อนๆเข้าใจไหมว่าเหนื่อยเวลาเราเหนื่อยเราก็ต้องการพักผ่อนไงเพื่อนๆแล้วก็ ถ้าลูกค้าเขาเอาก็ ก็ให้เขา chicken curry จ้ะ ประมาณนี้แหละจ้ะ เฮ้ย นะจ๊ะเพื่อนๆ ยายก็เสร็จแล้วนะจ๊ะประมาณนี้จ้ะ ประมาณนี้จะขับมาหุงข้าวยายประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆเนี่ย ลูกค้าให้ทำให้ ก็ ก็ทำจ้ะ ก็เลยว่าเออ เราทำให้ลูกค้า ก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรหรอกจ้ะเพื่อนๆแต่ว่า มันคือเหนื่อยทำงานแล้วก็งานพวกนี้เรา เราเราไม่อยากจะมาทำอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าลูกค้าก็จะกินยายก็ว่าเออ ถ้าลูกค้าจะกินก็ โอเค อันนี้ก็ต้องแพ็คใส่ถุงอีกจ้ะ เพราะว่า ทำงานออฟฟิศอะจ้ะ เขามาเอาจ้ะ จะทำประมาณนี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปไปในข้าวกล่องเนี่ยนะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ ทำให้ลูกค้าจ้ะ เออ ไม่มีอะไรมากจ้ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็บายบาย